ตอนนี้นะครับ เครื่องบิน delay ประมาณสองชั่วโมงแล้วว่า มีปัญหากับระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรบางอย่างนะครับ ตอนนี้กัปตันก็ เอ่อบอกกับพวกเราว่า ให้ รอให้ช่างนะครับทีมช่างเขา จัดการ แก้ไขปัญหานี้นะครับ รอดูต่อไปครับว่าเราจะได้บินกี่โมงนะครับ แต่ตอนนี้ delay มาสองชั่วโมงแล้ว
ตอนนี้นะครับก็ น่าจะครึ่งทางแล้วนะครับ ประมาณหกชั่วโมงเพราะว่าเราเดินทางประมาณสิบสามชั่วโมง หลับๆตื่นๆครับเพราะว่าหลังก็ปวดนะครับขาก็ปวดครับทริปนี้ ตอนนี้หิว หิวมากครับแต่ว่าก็ เอ่อพนักงานน่ารักครับเราก็มาขอ เนี่ยมาขอน้ำมาขอเอ่อพายขอขนมทานนะฮะ คือมันดีตรงนี้ครับเราเดินทางกับสายการบินที่เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ สายการบินที่ดีๆหน่อยเขาก็ เขาจะเสิร์ฟเราตลอดเลยนะครับเราอยากทานอะไรแล้วก็ request ได้เลยนะ วันนี้ เราเดินทางกับสายการบิน Cathay Pacific นะครับอย่าสะกดผิดนะครับอย่าสะกดผิดเป็นคาที่ไปแล้วสิบไม่ได้นะ คือเสียวมากครับตอนที่เอ่อ เขาเรียกอะไรอะก่อนที่จะบินนะครับ เอ่อเรา delay ประมาณสี่ชั่วโมงเพราะว่ามี มีปัญหากับระบบอะไรไม่รู้ด้านหลังแล้วก็ช่างเขาก็ ซ่อม นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเหลืออีกประมาณสักน่าจะ ห้าหกชั่วโมงครับจะถึงที่หมายนะครับที่ บาร์เซโลนานะ เดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะครับว่าจะเป็นยังไง
มาถึงสนามบินบาร์เซโลนาด้วยความอิดโรยนะครับ ไปดูกันว่าทริปนี้จะเป็นยังไงบ้าง
นี่นะครับเราก็ ออกจากเครื่องบินมาแล้วนะครับมาถึงบาร์เซโลนาโดยปลอดภัยนะครับ อันต่อไปก็คือเข้าตม มาดูกันว่า เอกสารเราจะ เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เรา register นะครับเขาก็จะถามเราว่าเราจะใช้เงินเนี่ยเราจะใช้เงินสดหรือว่าเราจะใช้ credit card นะครับแต่ว่าเขาจะมีการ์ดให้เรานะครับเป็นการ์ดที่จะเข้าห้องหรือว่าจะไปทานอาหารอะไรยังไงนะครับถ้าจะให้ดีนะฮะจะง่ายก็คือใช้ credit card นะครับอย่างนี้นะฮะนี่คือห้องนะครับ ชั้นอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเดินขึ้นไปครับหน้าตาดูอิดโรยมากเพราะว่า ยังไม่ได้นอนเลย อยู่บนเครื่องสิบแปดชั่วโมง delay ไปห้าชั่วโมงนะฮะ ก็เดี๋ยว จะพาขึ้นไปชมนะครับว่ามันไปทางไหนวะ ชิบหายอ๋อ we take your luggage โอเค นี่ก็สั่งนะครับนี่เลยฮะ เราจะ เราจะขึ้นไปแล้วนะครับ อ่ะอยากจะเห็นหรือยังครับว่าเรือมันเป็นหน้าตายังไงนะฮะ มันจะใหญ่ยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
ชอบหนวดพี่มากเลยเนี่ย
ขอบคุณมากครับพี่ครับผม
มาจากศูนย์ไหนครับเนี่ย
เอ่อผมเป็นเอ่อ staff ของ Seven Days ครับผม
อ้าวเหรอพี่เป็น staff เหรอเนี่ย
ใช่ครับผมพี่มีอะไรเรียกใช้เลยครับผม
เอาพี่มีอะไรมาแสดงด้วยเนี่ย
อ๋ออันนี้อุบไว้ก่อนครับผม
มายากลไหม ไว้ก่อน อ๋อเป็น staff
<laughs> ครับผม
จะได้เรียก
มีอะไรติดขัดตรงไหนบอกได้เลยนะพี่นะ
ชื่อพี่อะไรครับชื่อพี่อะไรครับผม
ผมเดี่ยวครับพี่
พี่เดี่ยวนะ
พี่อะไรครับ
ชื่อบอมครับชื่อบอม
พี่บอมนะครับผมยินดีได้รู้จักครับพี่เราอยู่ด้วย
เอาแล้วพี่
แล้วพี่พี่บอมนี่มาบ่อยไหมฮะ
บ่อยบ่อยตรงอันนี้เพิ่งมาครั้งแรก
อ๋อโอเคครับพี่
แต่ว่ายุโรปมาหลายครั้งแล้ว
อ๋อ โอเค
ขออนุญาตไปดูเลย
เชิญเลยครับพี่ตามสบายครับพี่ นี่ Royal Caribbean นะครับสัญชาติอเมริกันครับ มันใหญ่จริง เนี่ย มีสวนน้ำสวนสนุก นี่ฮะ นี่ฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็ผ่านจุดตรวจจุดสุดท้ายแล้วนะครับเข้ามาในเรือผมจะให้ดูครับว่าข้างในเรือเนี่ยมันต่างมันต่างจากข้างนอกเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ฮะ นี่มันเหมือนห้างสรรพสินค้านะครับ นี่ มีนะฮะร้านอาหารร้านขายของแหล่งช้อปปิ้งนะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับตอนนี้ผมขออนุญาตเอาของไปเก็บไว้ที่ห้องก่อนครับวางนะครับดีครับ
โอเคครับหลังจากที่เราเดินนะครับมาที่ชั้นแปดนะฮะ คือต้องดูอย่างนี้นะตรงที่เด็กนะครับ เด็กคือชั้นนะครับ ชั้นแปดนะครับห้องห้าสามสาม เราก็เดินมาครับอ่าห้าสามห้า ห้าสามสองโอเคห้าสามสามอ่ะเจอแล้วนะครับ เขาก็จะเอาคีย์การ์ดนะครับเสียบไว้ตรงนี้ นะครับพอเราได้มาแล้วนะครับจะเสกมาแล้วครับ เราได้มาแล้วปั๊บ แล้วก็แตะ แตะเสร็จปุ๊บ เปิดประตูเข้าไป นี่ฮะห้องเราอยู่นี่ไอ้ยา โอเค แม่ ห้องน่านอนทีวีจอใหญ่ ทุกอย่างพร้อมเสียดายได้นอนคนเดียวเนี่ย โอเค นี่นะครับก็เป็นห้องของเรานะครับ โอเคตรงนี้ นี่ครับห้องน้ำ นี่นะครับนี่ โอเค ทุกอย่างกระทัดรัดนะครับน่าพักอาศัย นี่ ตู้เซฟให้นะฮะ ก็เหมือนโรงแรมทั่วไปครับนี่ ทีวีอะไรได้ เอาละรอแป๊บนึง